เป็นน้ำชาไทยโบราณรสดั้งเดิมที่เคยทานมาอร่อยที่สุดในนครศรีธรรมราชเลยค่ะสำหรับตัวเอง ร้านน้ำชาพี่แหลมค่ะ รสชาติกลิ่นของชาหอมมาก มาทานกับคนท้องถิ่นที่นี่เกือบทุกวันเลยนะคะ อยู่ที่นี่10 วัน มาดูวิธีการชงน้ำชาร้านพี่แหลมกันนะคะ มี3 layer เลยค่ะ ลวกน้ำร้อนแก้วกับช้อนชงชาค่ะ นี่เด็กมหาลัยหมดเลยนะคะ ใช้เวลาว่างๆมาทำเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาทานกันได้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่แหลมเจ้าของร้านน้ำชาพี่แหลมชื่อดังที่ท่าศาลานะคะ อันนี้คือขนมปังอบไอน้ำเหรอคะ
ขนมปังนึ่งขนมปังอบไอ้น้ำค่ะ
ขนมปังนึ่งอันนี้คนเดิมนะคะจากบางเบา
ค่ะ คนเดิมจากบางเบา
เจ้าถิ่นนะแหลง
จะรู้
ใต้ได้เหรอคะ
แรงได้ค่ะแรงฉับค่ะแรงร้อยเกิดค่ะ แรงได้แรงได้ค่ะ
อร่อยนะคะ เจ้าถิ่นแนะนำเองเลยนะคะร้านนี้ นี่เลยค่ะวันนี้อะไรคะเนี่ย โครงการคนละครึ่งเหรอเนี่ย
ของลุงตู่ค่ะ
พูดดิร้อยจังหู
ร้อยจังหู้ค่ะ ลุงตู่คะแมมหวาถ้าเกิดว่าอ้วนวันนี้ลุงตู่ต้องรับผิดชอบค่ะฟิตเนสนะคะ
มีไข่ลวกด้วยนะคะ มีอาหารมากมายหลากหลายเลยค่ะ ร้านน้ำชาพี่แหลม ร้านนี้เปิดมามากกว่า 30 กว่าปีแล้วนะคะ เป็นร้านดังของท่าศาลาเลยค่ะ นี่เด็กมหาลัยหมดเลยนะคะ ใช้เวลาว่างๆมาทำเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาทานกันได้ค่ะ ร้านน้ำชาพี่แหลมจะอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ข้างๆร้านพี่แหลมก็จะมีร้านขนมครกโบราณด้วยนะคะ
เช็ดน้ำมันนะย้ายมันติดไอ้นี่ค่ะ โอ้ นะคะขนมครกชาวท่าศาลาค่ะแสนอร่อยรสชาติกลมกล่อมไหมคะกลมกล่อมค่ะ
นี่
แรงตายและแรงตายได้
จืดเหรอ
ไม่จืดค่ะบางคนก็ใส่ บางคนก็ไม่ต้องจิ้ม
นี่เป็นแบบหางกะทิกับหัวกะทิเหรอคะ
แป้งกับหัวกะทิค่ะ
อ๋อแป้งกับหัวกะทิ เดี๋ยวซื้อไปนั่งกินเลย
โอ้ กินกับอะไรดี
โอ้ย
ชาร้อน
น่า ใช่ใช่
ได้เลยชาร้อนชาเฉย
นี่เลยของแท้ของแท้ของดีเมืองท่าศาลานะคะเนี่ย ขนมครกซึ่งเรา
อยู่ตรงไหนคะร้านอยู่ตรงไหน
ร้านพี่แหลมนี่แหละ
ร้าน Pi Laem ค่ะ
ถนนอะไรคะเนี่ยตรงนี้เขาเรียกอะ
ถนนสายเหนือ
ท่าศาลานุพิธรรม
ค่ะ
นี่เลย
ไม่ใช่โฟมนะคะกระดาษกับใบตองนะคะ น่ารักมาก
คนซื้อเขารักโลกนะคะเนี่ย
น้ำตาลไม่จุ่มไม่ได้ไม่ได้น้ำตาลไม่ได้
ค่ะ ค่ะคนกินหวานอยู่แล้ว นี่ก็เป็นร้าน roti ที่อยู่ใกล้ๆร้าน Pi Laem นะคะอยู่ภายในบริเวณเดียวกัน นี่ไส้กล้วยเหรอคะ
กล้วยค่ะ
เวโฮมนะคะนี้